สวัสดีครับ วันนี้ลุงเข็มก็จะมาพูดถึงการปลูกเผือกสลับกับการทำนาข้าวที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สถานที่ถ่ายทำนี้ก็คือร้านบ้านเจตะพันข้าวที่ ใกล้ๆกับวัดดงขี้เหล็กอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็เขาก็ปลูกเผือกหอมพันธุ์เชียงใหม่นี่แหละสลับกับการทำนาข้าว
กูไก่ไปดูที่นู่น
มาหลายงวดแล้วหลายฤดูแล้วแล้วก็ได้ผลผลิตดีนะครับแล้วก็ได้กำไรดีด้วยนะครับเจตะว่าอย่างนั้น
ที่ไร่ ที่โรง คือ
อ้าวแล้วปลูกเผือกได้กำไรดีแล้วจะต้องปลูกสลับทำไมไม่ปลูกไปตลอดเลยล่ะคำตอบก็คือถ้าเราปลูกเผือกไปตลอดเราไม่สลับกับการทำนาข้าวเนี่ยมันจะไม่ดีครับเพราะว่ามันจะติดโรคแล้วมันก็จะเป็นการสะสมโรคก็คือพูดง่ายๆก็ต้องการมีการสลับเพื่อให้โรคเนี่ยมันตายไปจากดินนะฮะเพราะว่า เผือกเนี่ยถ้าเป็นโรคเนี่ยโดยเฉพาะโรคหัวเน่าเนี่ยนะครับก็จะ อาจจะทำถึงขาดทุนเจ๊งไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นโรคหัวเน่าเนี่ยสำคัญแล้วก็ที่จะต้องระมัดระวังเพราะนั้นเมื่อปลูกเผือกแล้วติดต่อกันสัก1ฤดูหรือ2ฤดูแล้วต้องสลับไปปลูกข้าวแล้วครับสลับไปปลูกข้าวแล้วก็ต้องเอาดินตากแดดนะครับแล้วก็อาจจะต้องปลูกปอเทืองหรือปลูกถั่วเขียวแล้วก็ไถกลบลงไปเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นเดือนตุลาคมก็เป็นช่วงที่เทศกาลกินเจพอดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้เผือกก็จะราคาดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะทำเผือกให้ได้กำไรหรือได้ประโยชน์หรือราคาขายเนี่ยมันมีองค์ประกอบ3อย่างประกอบกันที่จะทำให้เราได้กำไรนะครับองค์ประกอบที่1ก็คือราคานี่สำคัญมากเลยนะครับถ้าราคา20 บาทต่อกิโลขึ้นเนี่ยก็หายห่วงแล้วครับมาได้กำไรแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเรื่องราคาเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าเราจะเก็บช่วงไหนช่วงกินเจเนี่ยจะราคาดีและช่วงโรงเรียนปิดเทอม ก็จะราคาต่ำนะโรงเรียนเปิดเทอมเนี่ยจะราคาดีกว่าช่วงโรงเรียนปิดเทอมเพราะว่าอะไรเพราะว่า เด็กนักเรียนเนี่ยเขาก็จะกินขนมที่ทำจากไส้เผือกอะไรพวกนี้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการโรงเรียนปิดโรงเรียนเปิดเนี่ยก็มีผลกับแม่ค้าที่จะทำขนมขายเด็กนักเรียนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าช่วงฤดูเปิดเทอมเผือกก็จะราคาดีกว่าช่วงฤดูปิดเทอม แต่บังเอิญปิดเทอมเดือนตุลาเนี่ยมันตรงกับกินเจเพราะฉะนั้นราคาก็ดีนะฮะราคาก็ดี หัวใหญ่หัวเล็กก็มีผลกับราคานะครับหัวใหญ่ก็2 กิโลขึ้นต่อหัวเนี่ยถือว่าหัวใหญ่นี่ก็จะราคาแพงถ้าขนาดกลางซึ่งจะมีเยอะมากก็คือประมาณ1กิโลขึ้นไปถึง2กิโลอันนี้ก็จะราคาปานกลางนะครับแล้วก็หัวเล็กอันนี้ก็จะราคาถูกเพราะฉะนั้นถ้าเรามีไซส์ใหญ่เยอะๆหรือไซส์ปานกลางเยอะๆเนี่ย ก็จะได้กำไรเยอะแน่ๆแน่นอนเลยทีเดียว อีกเรื่องที่อยากจะคุยให้ฟังก็คือเรื่องความใกล้ไกลจากตลาดแหล่งใหญ่ของตลาดเผือกก็คือกรุงเทพตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทยเพราะฉะนั้นจังหวัดที่ปลูกแล้วแม่ค้าเข้ามาซื้อแล้วไม่ไกลเพราะว่าแม่ค้าเนี่ยเขาจะซื้อปริมาณเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็แถวแถวจังหวัดตั้งแต่ไล่ลงมาตั้งแต่ Cholburi สระบุรีเนี่ยบ้านหมอเนี่ยปลูกกันเยอะมากนะครับแล้วก็สุพรรณอยุธยาปทุมธานีราชบุรีนครปฐมพวกนี้ที่เป็นแปลงนานะที่เป็นแปลงนาเนี่ยอยุธยาอย่างเงี้ยนะครับก็จะดีนะครับ
โอ้ยอย่างนี้กระสอบก็ไม่ได้ตากแดดตากน้ำค้างไว้นะ
เพราะฉะนั้นแม่ค้าเนี่ยที่ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยเขาก็จะมารับซื้อเขาจะมากันตั้งแต่ ตีสองเนี่ยตีสองตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ยนะจนขุดกันจนถึง7 โมงเช้า7 โมงเช้า7 โมงครึ่งนี้ต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะขนส่ง ขึ้นรถบรรทุกแล้วเข้าไปในกรุงเทพก็ใช้เวลาเดินทางจากสุพรรณบุรีไปกรุงเทพก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่านี่ก็จะถึงตลาดสี่มุมเมืองเพราะฉะนั้นก็ไปถึงกรุงเทพก็ประมาณ9 โมงไม่ต้องไม่เกินนี้นะครับเพราะตลาดจะปิดช่วงเช้าแล้วก็มีตลาดบ่ายเพราะนั้นแม่ค้าจึงต้องมาออกมารับซื้อกันตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งตีสองแล้วก็ไม่ซื้อไปเก็บไว้ นะแล้วค่อยขายเหรอถ้าซื้อไปเก็บไปแช่ไว้นะครับมันก็จะน้ำหนักก็จะเบาขึ้นนะครับเพราะนั้นก็การที่เขามาเก็บตั้งแต่กลางคืนเนี่ยแดดก็ไม่ร้อนแล้วก็มาเก็บตอนเช้ามารับซื้อตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็รีบส่งตลาดอันนี้ก็แต่ถ้าจังหวัดไกลๆที่ไม่ได้อยู่ ใกล้กรุงเทพก็ปลูกได้นะครับก็ต้องดู ตลาดในจังหวัดของตัวเองว่าเราจะไปขายเองหรือเราจะขายทีเยอะๆถ้าเราปลูกเป็น10 ไร่20 ไร่ไปขายเองไม่ไหวหรอกครับขุดไปขายโอ้ย ขายไม่หมดหรอกก็คือจะต้องอาศัยแม่ค้าคนกลางมารับซื้อล่ะครับ
อายุประมาณ 4 เดือนถึง 5 เดือน
การปลูกเผือกในนาข้าวเนี่ยก็ยกเป็นร่องแบบนี้นะครับเนี่ยก็เป็นร่องนะฮะแล้วก็เผือกนี่เป็นพืชที่ชอบน้ำนะเพราะนั้นก็ต้องน้ำก็ต้องขังอยู่นะฮะตลอดเวลาเลยแล้วก็ จะเพราะว่าแล้วก็เตรียมดินเนี่ยให้ร่วนซุยหัวเนี่ยมันจะได้ลงไปใหญ่ๆจริงๆแล้วหัวเผือกเนี่ยมันดันขึ้นข้างบนนะครับไม่ได้ลงลึกไปข้างล่างเหมือนหัวมันนะครับเพราะฉะนั้น หัวเผือกเนี่ยมันสร้างหัวจากลำต้นไม่ได้สร้างไปตามรากนะครับเพราะฉะนั้นการที่หัวจะใหญ่เนี่ยหัวจะพองขึ้นข้างบนนะจะสูงขึ้นข้างบนไม่ได้ลงลึกไปข้างล่างเหมือนหัวมันนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเตรียมดินและการเตรียมปลูกนะครับแปลงปลูกการเตรียมแปลงปลูกนี่ก็เหมือนทำนาเลยครับทำเทือกไถดะไถแปรแล้วก็ทำให้ดินเละเลยนะครับเนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็คือปลูกเป็นแถวยาวโดยการที่ ห่างกันระหว่างต้นเนี่ย20 เซนติเมตรห่างกันระหว่างร่องนี่80 เซนติเมตรเมื่อปลูกกันไป1 เดือนแล้วเนี่ยนะครับก็ยกดินพูนให้เป็นร่องนะลักษณะแบบนี้นะครับก็ยกดินพูนให้เป็นร่องนะเป็นร่องขึ้นมาแล้วก็ ดูแลรักษาเนี่ย ต้องใส่ปุ๋ยเนี่ยนี่ก็เตรียมลูกพันธุ์เผือกมานะพันธุ์เผือกเนี่ยก็หาซื้อเอาตามแปลงแม่เนี่ยครับเราก็ต้องไปดูนะแปลงแม่เนี่ยเขาเป็นโรคหรือเปล่าถ้าแปลงแม่ไม่เป็นโรคเนี่ยเราก็ซื้อพันธุ์ได้แต่ถ้าเกิดแปลงแม่เป็นโรคเนี่ยเขาก็ไม่ต้องเอามาเลยนะครับทีนี้ถ้าเริ่มแรกเลยเราไม่มีแปลงแม่เราจะทำไงก็อาจจะต้องไปซื้อตะเกียงมาซึ่งเป็นหัวเล็กๆเนี่ยนะครับเอามาเพาะเองอันนี้คือการเตรียมดินนะฮะก็เตรียมดินเหมือนทำนาเลยนะนี่ก็ เขาก็ไถดะไถหว่านไถแปลเนี่ยนะครับนกก็มา รอเป็นฝูงเลยนะครับ <laughs> เพื่อที่จะกินแมลงกินหอยกินปูกินปลาเนี่ยก็จะใช้เขาก็จะเตรียมดินแบบนี้เลยนะเตรียมดินให้เละเลยแล้วหลังจากนั้นก็คือดำแต่เวลาเขาดำเนี่ยที่สุพรรณบุรีเนี่ยเขาจะมีทีมที่จะรับจ้างที่จะดำที่จะปลูกนะฮะเพราะนั้นเจ้าของเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่มีเงินกับมีที่ดินเท่านั้นเองก็เขาจะมีทีมที่รับดูแลรักษาตลอดรับฉีดยารับใส่ปุ๋ยรับปลูกเขาจะคิดเป็นแปลงๆคิดเป็นไร่ไร่ละเท่าไหร่ซึ่ง คิดเป็นต้นทุนเฉลี่ยในการปลูกขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยนะครับต้นทุนการต่อไร่เนี่ย ก็ประมาณ 35,000 ถึง 40,000 ต่อไร่ก็คำนวณดูเองนะถ้าเราจะทำสัก10ไร่ก็ต้องเตรียมเงินไว้สัก 300,000 กว่าบาทแล้วครับแต่ว่าทยอยจ่ายลงไปเรื่อยๆนะนี่ก็มีคนมาดูงานนะครับว่าการปลูกเผือกให้ได้ผลดีเนี่ยมาทำยังไงนะครับก็จะมีทีมงานเนี่ยสุดหล่อก็มาดู ว่าเขาทำกันยังไงจะเรียนแบบเจตะก็ไม่ได้หวงวิชาเลยนะครับนี่คือเจตะก็ไม่หวงวิชาเลยบอกหมดนะครับว่าแล้วก็มีพันธุ์เผือกขายด้วยของเจตะเนี่ยก็ไม่เป็นโรคนะครับเพราะว่าก็จะมีคนมาซื้อของแกเนี่ยเยอะทีเดียวนะครับขายก็ไม่แพงหรอกครับพันธุ์เผือก อันนี้น้องตังนะครับน้องตังก็กินเผือกซะอ้วนเลย <laughs> ยิ้มนะครับอันนี้เป็นแปลงเผือกที่ อายุ10 เดือนถามว่าเก็บเนี่ยตอนจะเก็บนะกี่เดือนหลังจากดำปลูกไปแล้วเนี่ยกี่เดือนเก็บหัวได้ก็ตั้งแต่6 เดือนขึ้นไปนะครับก็จนถึง6 เดือน7 เดือน8 เดือน9 เดือน10 เดือนอย่าเกิน10 เดือนนะครับก็คือถ้าเราดูแลรักษาดีๆไม่เป็นโรคหัวเน่าเนี่ยมันก็สามารถจะกักเอาไว้เพื่อที่ เอาราคาอย่างเจต้าเนี่ยเขาก็จะกักเอาไว้นะครับมาเก็บเอาเดือนตุลาเพื่อที่จะ ได้ราคาดีนะครับ แล้วก็จะน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแต่ว่าต้นก็ถ้าต้นไม่เป็นโรคเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับอันนี้เป็นทีมขุดเนี่ยแม่ค้าเนี่ยเขาจะจัดมาเอง อย่างที่บอกนะครับทีมขุดทีมนี้ก็มาจากอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีเขาก็มีอาชีพขุดเผือกกันอย่างเดียวเลยนะครับขุดแปลงนี้เสร็จก็ไปขุดแปลงโน้นขุดแปลงโน้นเสร็จก็ไปขุดแปลงโน้นเขาก็จะไปตามแม่ค้าคนรับซื้อนะคือพูดง่ายๆคือแม่ค้าคนที่เขารับซื้อเผือกเนี่ยเขาก็จะมีทีมขุดประจำนะก็จะเป็นครอบครัวครอบครัวเลยย้ายกันไปเรื่อยๆไปรับซื้อแปลงทางไหนวันนี้ไปซื้อศรีประจันพรุ่งนี้ไปซื้ออำเภอสองพี่น้องพรุ่งนี้ไปปะลืนไปซื้ออยุธยาเนี่ยทีมเผือกก็จะย้ายกันไปเรื่อยๆแต่ว่าแปลงเนี่ยเป็น10 ไร่ก็ขุดกันหลายวันนะครับกว่าจะจบนะฮะเอาเป็นว่าทีมนี้ทีมขุดเผือกทีมนี้มาอยู่ที่อำเภอศรีประจันเนี่ยเป็นเดือนๆแล้วครับเพราะว่าที่ศรีประจันตอนนี้ก็ปลูกกันเยอะมาก
กลับเข้าสู่รายการข่าวยามเช้ากันต่อนะคะ ยังมีประเด็นที่น่าสนใจแฟนๆรายการเราส่งข้อมูลมาหลายพื้นที่ทีเดียวค่ะ
ตอนนี้ก็ใกล้7 โมงแล้วครับข่าวยามเช้านะฮะ ก็ คือ7 โมงเนี่ยต้องขุดให้จบ
ยะริงปัตตานีเช้านี้อากาศหนาวมากครับ
ทุกครอบครัวก็จะรับเป้ามาว่า ครอบครัวละกี่พันกิโลเขาขุดกันชุดหนึ่งเป็นครอบครัวละเป็นพันๆกิโลขุดแล้วก็เอามาลิดใบลิดก้านเอาดินออกนะครับ
บางท่านก็บอกว่าคุณน้อง
อันนี้ก็สามีก็เป็นคนเอาชะแลงนะฮะชะแลงขุดขุดขุดลงไปขุดโยนขุดโยนขุดโยนส่วนภรรยาก็คอยลิดใบลิดก้านเอาดินออกแล้วก็ยัดใส่กระสอบแล้วก็แบกไปส่งรถรถก็ขนไปส่งแล้วก็ไปจัดชั่งน้ำหนักเป็นถุงถุงถุงละ10กิโลส่งตลาดไทยนะดูวิธีการขุดของเขานะครับเขาจะขุดกันอย่างเชี่ยวชาญชำนาญก็เป็นทีม หลายๆครอบครัวเลยก็มาขุดกันหลายทีมเลยละครับก็เอาเป็นว่าแปลงนี้ทั้งหมด17ไร่นะครับก็ขุดกันมาหลายวันแล้วครับยังไม่จบเลย คือหลังจาก6เดือนมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องดูแลใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไรเยอะแล้วครับก็เพียงคอยดูแลว่ามันเป็นโรคหัวเน่าหรือเปล่าคอยเช็คดูถ้าเป็นโรคหัวเน่าเนี่ยใบมันจะเหี่ยวหรือแบบมันจะหมดเลยนะครับมันก็ถ้าไม่เป็นโรคหัวเน่าเราก็สามารถที่จะเก็บกักไว้เพื่อรอราคาแต่ถ้าราคาดีก็ไม่ต้องกักแล้วครับก็ขายไปเลยแต่ราคาไม่ดีเราไม่พอใจเนี่ย ก็เก็บไว้รอราคาได้การรับจ้างขุดนี่เขาก็ขุดกันเป็นกิโลกิโลนะครับว่ากิโลละกี่บาทกี่บาท ส่วนใหญ่ก็ประมาณ2บาท3บาทแล้วครับเอาเป็นว่าขุดเป็นพันกิโลก็คูณดูเองนะครับก็วัดได้วันหนึ่งก็ครอบครัวหนึ่งก็มีรายได้เกือบ 2,000 บาทนะครับ ตอบถามบอกว่าถ้ามีให้ขุดทุกวันก็ดีนะครับรู้สึกไม่เหนื่อยเลยขุดกันทุกวันขุดกันกลางคืนนะฮะ พอจบประมาณ 8-9 โมงเช้าก็หลังจากนั้นก็ไปนอนกันแล้วครับก็นอนกลางวันตื่นกลางคืนนะครับก็ต้องเปลี่ยนการใช้วิถีชีวิตแบบใหม่นะครับสำหรับคนขุดเผือก
ความยาวกว่า 6,000 กิโลเมตร โดยเฉพาะท่อเก่า ว่า 60-70 เซนเพื่อขยาย
เครื่องมือขุดนะเขาใช้เขาเรียกอะไรแบบนี้
ช่างแรงครับ
เชียงแรงอ๋อโอเคมันเป็นง่ามเหมือนไม้กางเขนเนี่ยนะโอเคแล้วก็เสียบลงไปไหนลองทำให้ดูอีกทีสิว่าจะขุดยังไงเอาไปทำไปตามแต่ว่าเอาช้าหน่อยเอาช้าหน่อยแล้วปักลงไปอย่างนี้
ก็คือนี่ แล้วก็งัด
นี่ปักลงไปแล้วก็งัด แล้วก็เอามือซ้ายดึงขึ้นมา
อ่ะ
แค่นี้เอง ก็ง่ายเนาะโอเค ตอนขุดมันไม่ยากหรอกครับมันยากอีตอนขนนี่แหละมันหนักนะฮะแล้วก็ต้องเดินไกลเพราะฉะนั้น เวลาจะขุดเผือกเนี่ยเจ้าของควรจะต้องปล่อยน้ำออกจากแปลงแล้วทิ้งไว้ให้ดินมันแห้งพอสมควรนะครับแล้วก็คนขุดก็จะได้ไม่ลำบากมากในการขุดอันนี้ก็จะสาธิตให้ดูนะครับก็ขุดออกมาแล้วก็ลอกเปลือกนะฮะแล้วก็ฟันเนี่ย คือเผือกมันจะเห็นมันจะสร้างหัวจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนลำต้นนะไม่ได้สร้างลงไปลึกลงไปในดินเพราะฉะนั้นมันจะสร้างขึ้นข้างบนนะครับ
ใช่เดี๋ยวหนูให้ตาแห้งหนูให้ตาแห้งไว้40 โลแล้วหนูก็เอานี้ไปให้ตาตุ๋ย25 โล
ใช้แฉงแรงเขาเรียกชะแลงใช่ไหม ชะแลงแทงลงไป
เล็กแหลมแรงแรง
งัดขึ้นมาโยนงัดขึ้นมาโยน พอชะแลงแทงเสร็จแล้วก็โน่นต้องมีภรรยาคอยรอลิด
มาถ่ายหนู
ไม่ใช่คนไหนหล่อสุดเอามาคนนี้มา นี่ขุดเผือกวันได้กี่ร้อยกิโลเราถามหน่อยดิ ฮะ
ไม่อย่างย้อนหน่อย
ยายเขาถามว่าได้กี่ร้อยโล
เอาตรงนี้ขุดกันเป็นชุมนุมเลยเป็นครอบครัวเลยใช่ไหม
ครับผมแม่ครอบครัวนึง
อ๋ออันนี้ครอบครัวหนึ่ง
ครอบครัวหนึ่งแล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งแล้วก็ครอบครัวหนึ่ง
อ๋อขุดกันเป็นครอบครัว
ครับผม
พอบอกว่า
ได้ทุกวัน
วันหนึ่งกี่กิโล กี่ตัน
มันไม่แน่ค่ะแล้วแต่ตลาดสั่งอ่ะ
ไม่ใช่อย่างครอบครัวเราเนี่ยวันหนึ่งขุดวันนี้รับเป้ามากี่กิโล
วันนี้รับเป้ามา
นั่นน่ะ
1,700 4 คน
เคยเจอ
1,700 กิโล4 คน
1,700 โล
1,700 โล
4 คนวันนี้มันจะได้เป็นบางวันแล้วแต่ตลาดสั่งจ้า
โอ้
ก็บอกแล้วนะ นี่ก็บอกแล้ว ฮะ เสียงเขาไม่เข้า เสียงเราบางครั้งเราโมโหเรายังไม่เข้าหูใครเลยถูกไหม
จะเห็นว่าของแปลงเจตตะเนี่ยนะครับหัวจะเท่ากันเกือบหมดเลยนะครับว่าขนาดนี้คือประมาณหัวละกิโลกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเผือกขนาดกลางเยอะเพราะฉะนั้นก็จะได้ราคาดีแล้วก็น้ำหนักเยอะนะครับเพราะว่าเขาเก็บไว้9 เดือนทีเดียวนะครับ
ไปไหม โอ้โหแล้วพระเอกไม่มีบทบาทเลย
พระเอกเป็น
เพราะฉะนั้นถ้าเผือกราคาดีเนี่ยก็จะดีไปทั้งคนขุด คนปลูกคนดูแลรักษาแม่ค้าคนกลางส่วนผู้บริโภคก็ไม่ได้กินแพงอะไรไปเยอะนะครับเพราะว่าถ้าราคาเผือกถูกเผือกแพงเนี่ยคนกินก็ราคาเท่าเดิมอยู่แล้วเพราะว่าราคาขนมมันไม่เคยเปลี่ยนหรอกครับ ราคาของเผือกเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ การต้องการของตลาดคือ demand supply มากกว่านะครับ
ไม่ใช่ย้อยนะ
เล็ก
อาจจะเพิ่งยก
กระสอบหนึ่งที่แบกกันมาก็ประมาณ60กิโลแล้วครับ
โอเค
ทำไมเนี่ย โปรโมชั่นช่วงหยุดพักผ่อน เอา ไอ้ ท่านหลอกไม่เอานักกว่าต้องเอาอีกเที่ยวท่านหลอก
ผลผลิตของเกตะพันธุ์ข้าวเนี่ยนะครับก็จะได้6ตันต่อไร่นะครับ ต้นทุนการผลิตเนี่ยก็ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ17ไร่ก็ใช้ต้นทุนประมาณ 700,000 นะครับเพราะนั้นก็คือไร่หนึ่งก็ประมาณ 30,000 กว่าถึง 40,000 กว่านั่นคือต้นทุนในการดูแลรักษาค่าปุ๋ยค่ายาค่าคน ฉีดยาค่าตัดหญ้าค่าตัดหน่อเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยต้องตัดทุกเดือนนะครับถ้าเราไม่ตัดหน่อที่มันขึ้นมาเนี่ยทุกเดือนเนี่ยมันจะทำให้หัวเนี่ยเล็กอันนี้ก็บรรจุใส่ถุงหีบห่อถุงละ10กิโล10กิโลแล้วก็โยนขึ้นรถไปส่งที่ตลาดไทยแล้วครับอันนี้ก็คือเป็นแปลงที่ปลูกมาแล้วประมาณ3เดือนนะช่วงนี้ก็ปล่อยให้น้ำแห้งหน่อยนะครับเพราะว่า ชลประทานปล่อยน้ำออกแต่ว่าก็น้ำขังได้น้ำแห้งได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับการปลูกเผือกก็ดูแลเรื่องโรคเป็นสำคัญแล้วกันอย่างดูที่ใบเนี่ยอันนี้ใบไม่เป็นโรคเลยถ้าเป็นใบโรคของเผือกเนี่ยคือโรคลาน้ำค้างโรคแคนเกอร์ซึ่งมันจะมากับน้ำฝนแล้วก็น้ำค้างนะครับต้องดูแลให้ดีเพราะว่าถ้ามันเป็นแล้วมันจะแพร่เร็วแล้วก็ถ้าเป็นหนอนก็จะเป็นหนอนฝูงนะฮะก็ต้องเจ้าของเนี่ยต้องมีหน้าที่คอยเดินตรวจตราทุกวันการฉีดยาต้องให้ทุกอาทิตย์ส่วนปุ๋ยเนี่ยก็ต้องให้ทุกๆเดือนนะครับก็ ถ้าถึงปุ๋ยถึงยาแต่ช่วงที่เขาจะเก็บเผือกเนี่ยเขาก็จะงดการให้ปุ๋ยให้ยานะครับเพราะฉะนั้นคนบริโภคก็ไม่ต้องห่วงเขามันมีปุ๋ยมียาเยอะไม่ต้องห่วงหรอกครับเพราะช่วงก่อนที่หลังจาก6เดือนไปแล้วเนี่ยเขาไม่ให้ปุ๋ยให้ยาแล้วครับเขาก็ปล่อยไว้ให้มันอยู่คาต้นไปอย่างนี้นะครับน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะนั้นมันก็จะ ไม่มีสารตกค้างอยู่ในหัวเผือกแน่นอนอันนี้เพราะว่าอย่างเจต้าพันธุ์ข้าวนี่พอใกล้จะเก็บก็ไม่ให้ปุ๋ยให้ยาแล้วนะครับก็นี่ไม่ได้ให้มา6เดือนแล้วครับ ผลผลิตไร่ละ6ตันก็คือ 6,000 กิโลกิโลละ20 บาทโดยเฉลี่ยนะครับก็ประมาณ 120,000 ต้นทุนประมาณ 40,000 ก็กำไรไร่ละ 7-8 หมื่นแล้วครับก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ดูนะครับแล้วก็สงสัยประการใดก็โทรศัพท์มาถามได้ 0818657957 นะครับยินดีที่จะตอบคำถามแล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องการปลูกเผือกนะครับ